สวัสดีครับผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ วันนี้ก็วันที่
เห็นหมดเลยใช่ไหมหลังคา
19 พฤศจิกายนครับ
เฮียออยผมมั่ง
เฮียครับตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
อยู่ที่ญี่ปุ่นครับ
ญี่ปุ่นป่ะครับนี่ครับ
มาโอซาก้า
โอ้
บินมาเมื่อกี้นี้
ครับ
บินมาด้วยสี่ล้อ
ครับ <laughs> ตอนนี้ก็คือ ฮิโนกิแลนด์ครับ เป็น ที่ ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นของญี่ปุ่นครับ ตอนนี้น้องโดนัทกำลังจะถ่ายรูปนะครับ ทางด้านเข้านะครับ ตรงนี้ก็คือตรงที่ จำหน่ายตั๋วนะครับ ตอนนี้เราก็ว่าเดินเข้ามาถึงในครับ เรามาดูสตูดิโอครับ ตรงนี้ก็คือ เกาลัด ตอนนั้นเราไปเข้าสตูดิโอปะ
เขามา
มาปะ นี่ไง ฮิโนกิสตูดิโอครับเรามาดูข้างในสตูดิโอครับว่า เขามีอะไรในสตูดิโอของเขาครับ ตอนนั้นมาถ่ายรูปตรงนี้มาไปถ่ายให้
ไม่ใส่
ตอนนั้นใส่ชุดไหม ไม่ใส่ชุดก็ไปใส่เลย
ค่าเช่า ไม่ใส่หรอ
ตรงนี้โอ้เศร้าชุด ญี่ปุ่นมาใส่ก็ได้ ดีจังเลย มาถ่ายรูปครับ เข้าไปเข้าไปเข้าไป โอเค การถ่ายรูป มืออาชีพอยู่แล้วหายห่วง เรามาเดิน ดูทาง ปราสาท ฮิโนกิครับ ดูทางเข้านะครับ
ทำแบบสมภาพ slow motion ให้แน่หน่อยนะ
โอ้ เหมือนเราอยู่ในญี่ปุ่นเลยครับ
ไปนะ เออมาเนี่ย
นี่มีต้นซากุระด้วยนะ
ตอนนี้เราลงไปถ่ายข้างล่าง ขึ้นมาก็ถ่ายเหรอ
เดินไปนี่ก่อน
ตามคนไม่มี เขามีไวไฟไหมเนี่ยที่
เหมือนเรามาเที่ยวญี่ปุ่นเลยนะครับบรรยากาศก็ดีครับหนาวครับ <laughs>
น้องหัวแตก
เราไปดูที่สวนนะครับ บรรยากาศ นัด มาถ่ายรูปตรงนี้นี่ น้องนนนัท
นี่เอามุมที่มันไม่มีคนตรงนี้นี่หนูมานี่มามานี่มา
นี่
นี่ตรงนี้ตรงกลางว่ะ
โอ้สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม นี่ก็ คือ ดอกไปยืนตรงนั้นไปยืนกับไม่ได้ปลาไปถ่ายให้เองดอก กล้องสวยอยู่แล้ว ทำเลยนะ อย่าไปไกลอย่าไปลึกมากเลย ไม่ต้องไปลึกไม่ต้องลึกตรงนี้ก็ได้ เข้ามาอีกนิดหน่อย มันไกลเอาโดนัทก่อนก็ได้โดนัท เดี๋ยวเอาหน้าชัดล้างมือก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ เดี๋ยวสต็อปก่อน โอ้บรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงโน้นครับตรงนี้คือ สวนดอกไม้น่ารักจังเลยเนาะสวยไหมนะน้องนัท น้องนัททำไมไม่ใส่ชุดญี่ปุ่น
ไม่อยากใส่มันหนาวเกินไป
เดี๋ยวลูก นี่ครับมาดูมาเดินริมน้ำนัด ริมน้ำริมน้ำ โอ้ขยู <laughs> เป็นสระน้ำ ฮิโนกินะ แล้วไปยืนถ่ายตรงนั้นพระป๋าจะถ่ายรูปให้ ไปยืนถ่ายรูปกับเรานัดหน่อย นัดไปยืนถ่ายรูปครับยืนตรงแดดเด้อเพราะว่ายืนห่ม ถ้ายืนห่มมันจะไม่เห็นหน้าตา เอาไปตากแดด เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้ยนั่งสิแล
เดี๋ยวยังไม่เห็นตึก โอ้กล่องแง่นอนไหน
นั่นดิเขาอยากหาทั้งวิวนั่น
ปะ
บ่ได้ปะ
ขึ้นไปข้างบนปะ เราไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่าปวดเงี้ยว มาไกลๆยังปวดเงี้ยวอยู่เนาะตายเนาะ โอ้ยน้ำตื้นๆหนูตัวนี้โอ้ยมีปลาด้วย อุ้ยปลา
ไปมาแม่ถ่ายให้มา นัดวิวนี่สวยเลยวิวนี่มันไม่มีคนด้วยอะ นัด
ปลาเยอะมากเลย โอ้ปลาว่อนครับมันปลาว่อนโอ้ ถอยกัน <laughs> อะไรครับ ปลาเยอะมากเลยครับ ตอนนั้นกินปลาไหมถ้าปลาจะจับปลาให้กิน <laughs> ตรงนี้เรามาอยู่ที่ฮิโนกิช็อปฮะผม โอ้ยพูดสนั่นเป็นอะไร ตรงนี้จะมีร้านเสื้อผ้า ญี่ปุ่นนะครับและที่นอนด้วย นัดดูนี่นัด แมวขวัก มาดูที่นอนนัด ที่นอน ญี่ปุ่นนะครับนี่ ให้เขาให้นอนด้วยเลย โอ้มีดาบสมุไรด้วย ก่อนอื่นไปเข้าห้องน้ำก่อน
สวย
เดี๋ยวได้ถ่ายรูปกันมิวเฟิร์นเอาซุ้มเฟิร์น
เออซุ้มนี้นี่สวย
เฟิร์น เอาไปถ่ายแล้วป่ะ
มาพัก
เดินไปดีกว่า เดินไปนะครับ โอ้สวยมากครับเป็นวิวที่สวย เดือดทีเดียว <laughs> เดือดทีเดียว
มา มาเร็วๆ
เรามาดูห้องน้ำเขาครับ นะครับ โอ้สวยงามสมมาไกลครับ มาถึงเชียงใหม่เจ้าก็ นี่ครับ โอ้ ตอนนี้เรากำลังจะเดิน ขึ้นไปบน วิหาร นะครับ ทางขึ้นไปก็ ต้อง ถอดรองเท้าด้วยนะครับ ครับระวังเกือบเสีย โอ้ไม้อย่างดีครับ ดูข้างใน วิหารนะครับ อยากผม
มันจะมีเป็นหัวขาวนะ
มาจากเมืองจริงเหรอฮะหรือยังญี่ปุ่น <laughs> โอ้มีลิฟต์ด้วย โอ้สำหรับผู้อายุ สูงอายุครับ โอ้ ต้นซากุระ มีซามูไร สนุกไหมครับ น้องนัท เอาซากุระก่อนก็ได้นัท
ไปนั่งไป
มายืนตรงนี้ก็ได้นี่
อ่ะ
ไม่ต้องชิดก็ได้
อ่ะหาชิดกันหน่อยหาชิดกันหน่อย
เอาหน้าก่อนขั้นแรก มาถ่ายตรงนี้นัด ตรงชุดนี้นัด ยืนตรงนี้ ยิ้ม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่สวยเลยทีเดียว
ลูกสาวใคร
<laughs>
นี่เราอยู่ที่ไหนครับ
เราอยู่ที่ ฮิโตชิฮาตาริ
โอ้โห
อิปิ
ไม่มี
<laughs> เฮีย ต้องใช้ลิฟต์ไหมครับนี่ครับ
อายุไม่ถึงครับใช้ลิฟต์ไม่ได้ เออ
เฮียสักรูปเลยครับตรงนี้ครับ
ฮะ
เดี๋ยวผมถ่ายให้ครับ
อ่า
เนี่ยช่างภาพมาแล้ว
โอ้ ย
ช่างภาพมืออาชีพครับไม่ใช่อาชีพถ่ายรูปนะอาชีพเผาถ่าน <laughs> ตรงนี้ก็ได้ครับเฮีย
เดี๋ยว
ยืนเลยครับเพราะว่าเอา background เฉย
รอนิดนึง
พี่มายืน
ตรงนี้ก็ได้ครับเฮีย
นี่ลูกนี่
เดี๋ยวรอที่ว่างนิดนึง เออ
หนึ่งสองสามโอเค ป้าด้วยหนึ่ง ทีมมองกล้องป้า ปีมีน้องเข้าไปด้วย
อ่ะเฮียเอาตรงนี้เลยครับ
ตรงนี้ เออ
อ่ะเอาเลยครับเฮีย เดี๋ยวเอาเฮียเดี๋ยวหันหน้าไปนู้นแหละแต่ว่าผมเอาเหมือน
หันหน้าทางนู้น
ธรรมชาตินิดหนึ่ง โอ้ยเดี๋ยวแป๊บแป๊บเฮียมองกล้องกันเลยครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับ
อืม
เอาสองเอาตรงนี้ก็ได้ครับแน่ ซึ่งจะเทียวครับผม อยู่สวยครับ ตรงนี้ก็คือบันไดขึ้นไปอีกอ้าวขึ้นไปอีกบ่ครับ
ขึ้นได้อีก
ลองขึ้นดูครับเนาะ ลองขึ้นดูนะครับ โอ้ พอมาอยู่ครับ สะอาดสะอ้างดีครับ ใช่ไหมครับพี่โรจน์ครับ <laughs> เรามาดูข้างบน
วันนี้เรามาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกัน
ครับ โอ้วิวด้านนอก
โอ้อยู่มุมสูงนี่สวย
วิวสูงนี่สวยครับ โอ้เย็นดีครับ โอ้วิวสวยดีครับ โอ้ตรงนั้นตรงลานจอดรถ โอ้ป่าเยอะมากเลยครับ วิวสวยครับแน่ เสียดายไม่ได้เอาโดรนมาด้วย เอาสรุปไปครับเฮีย
ฮะ
เอาสรุปครับตรงนี้โอ้ยสวยงามเลยทีเดียวครับผม
ไม่มีชั้นหรือเปล่า
ครับ
เห็นไหมห่างกันไหม ห่างกันไหมหรือพอดี
เอาตัวนี้ก็ได้เอา นี่
นี่ พระพิฆเนศ
เช็ค sound check เนี่ยยืนก็ได้ครับตรงนี้ครับ
นะ
เอา background
ยืนเหรอ
ครับผม
อ๋อพระพิฆเนศ
เอาพระพิฆเนศครับ
คุณเข้ามา เพื่อแบ่ง น้ำจากข้างบนด้วยใช่แบ่งกันมาเรื่อยๆ
ก็เป็นแบบน้ำล้นไง
ใช่
ลักษณะน้ำล้นตลอดเลย น้ำไหลที่สูง
แต่น้ำตัวเยอะก็คือห้วยข้างล่าง
อันนั้นห้วยเป็นสายน้ำไง แต่ว่าข้างบน
โอ้สวยงามเลยทีเดียวครับ
นะสวยงาม
ไม่อ่านก็เป็นน้ำที่ออก
ถ้าตรงนี้พอดีฐานพอดี
ตรงนี้ไหมครับ
ขยับมานิดนึงได้ไหม
ครับ
พอดีเลยครับ รู้จะขึ้นในที่สูงยังไงโอ้ ว่าหมิ่นมันหมิ่นว่า
อีกภาพหนึ่งครับ
ลองไปนะ
น่า
อืม
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งไหมครับ
ไม่ถ้ามันอิ่ม
ไหนๆก็มาแล้วครับ
มาแล้วก็ขึ้นให้
ก็เหมือน
ขึ้นให้หมดเลยครับโอ้
บ่อน้ำที่รถแล้วมันอิ่มอยู่เหมือนบ่อ
ตอนนี้ขึ้นได้อีกชั้นหนึ่งครับ
เฉยๆพอมันอิ่มน้ำไม่ลดเลย
ชั้นสุดท้ายนะครับขึ้นไปดู ชั้นบนสุดของวิหารนี้นะครับ โอ้ตรงที่ไหว้พระ เรามาดูชั้นบนสุด คือบรรยากาศชั้นสุดครับของวิหาร วิวดีครับ ภูเขา Mountain
อยู่งามนี่เนาะ
บอกขยับไม่ขยับ
เอโก เมื่อกี้พิมนึกว่าเป็นคน
ตอนนี้เฮียศักดิ์สิทธิ์ก็มาไหว้พระ เดี๋ยวขอสักลูก เอาสักรูปครับเฮียครับ หน้าแก้วเลยครับผม ตรงที่บัตรสวดบุญครับ กองทุนพระภิกษุสงฆ์อาพาธนะครับอำเภอชัยปราการครับ
หมดกันแล้วนะครับค่าข้าวเมื่อคืนนี้สำหรับการถือร่ม
ครับ โอ้ถือร่มให้เฮีย
โอ้ มีคนถือร่มให้ด้วยครับ
ครับ
เดินไปไหนร่มก็ตามตัวไป
โอ้ครับดีครับ อย่างนี้ต้อง
ค่าข้าวเมื่อคืน
อืม
<laughs>
เมื่อคืนปรากฏว่าไม่ได้กินข้าวแต่คิดค่าปู
โอ้คิดครับปู
คิดค่าปูมากกว่าเท่าตัว
<laughs>
<laughs>
ตรงนี้เราจะไปไหนต่อครับเฮีย
ไปทานข้าวครับ
โอ้ทานข้าว
ร้านคาเฟ่เดอมามาน่า
โอ้เดินมาหน้านะเดี๋ยวผมเดินมาหน้าครับ
เดินไปข้างหน้า
นี่ครับ
เดินมาข้างหน้า
เดินมาข้างหน้า ตรงนี้ครับโอ
เนี่ยถ่ายตรง้นี้ได้สบายเลยโห มาสายัน
ทางยาวเลยครับ
จะถ่ายรูปสายันให้ โอ้โหกางร่มให้ด้วย นะ โอ้โหสบายเลยเดี๋ยวเอามาอีกทีนึงกันหน้าดำกันหน้าดำ
เอาตาย ได้ไหม
อ๋อ
สวยงามเลยทีเดียว
ไหนไปเตี้ย
ครับผม โอ้ ทางเดิน
นู่นครับห้องน้ำนู่นห้องน้ำ
บน ทางเดินที่มีความหวัง
ไปเสียแล้ว ออกข้างๆ มีเงาใครก็ไม่รู้
ครับโอ้ เป็นทาง น้ำ เหมือนทางน้ำ ครับโอ้บรรยากาศดีเหมือนสนามกอล์ฟ นี่ก็คือ ฮิโนกิแลนด์ ตอนนี้เราก็จะเดินทางออกไปครับ วันนี้ก็เที่ยวไม่ ทั่วถึงเท่าไหร่ครับเหนื่อย เพราะใหญ่มากเลยครับ นี่ครับทางออก ลานจอดรถ นี่ทางเข้า ก็ยังไงก็อย่าลืม กดติดตามนะครับ ช่อง YouTube สายัณสาว Channel แล้วก็ช่อง YouTube สายัณ ทองสวัสดิ์ครับ เดี๋ยวจะไปเที่ยว ลงไม้ท้ายวิดีโอให้เบิ้งครับ เจอกันคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย